สวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่
ครับวันนี้ลุงน้อยก็เอารถ รถใหญ่นะทุกคนนะ มาลากที่ ลากให้เรียบนะ เห็นไหม เต็มเลย ทุกคนเมื่อปีที่แล้วนะฟากคันนี้นะลุงน้อยลากไปนะเนี่ย ฝั่งนี้ลากแต่ฝั่งนี้ยัง โดยปีนี้สลับกันนะลุงน้อย สลับ มาลากฝั่งนี้ เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวขุดหมันเสร็จอะไรเสร็จก็เดี๋ยวดูกันทีนะลุงน้อยก็วันนี้แถบนี้ ก็จะลาก ปรับเอาปีละหน่อยอ่ะทุกคน คือเรามีทุนน้อยเราก็ปรับน้อยไปนะ นะเสียงลั่นๆนะเสียงว่าเพราะเลย เดี๋ยวก็มาดูกันตอนเสร็จกันอีกทีนะทุกคนนะ ว่าจะเรียบสวยขนาดไหนอ่ะ ปีแล้วลุงน้อยก็ถ่ายไว้แต่ถ่ายไว้ไม่เยอะนะ พอตอนเสร็จแล้วสวยมากเลย ตอนนี้ลุงน้อยก็หยดน้ำนะวันนี้มาซ่อมเลย ซ่อมแถบเนี้ยนะทุกคนนะเสียบ ที่จ้างเขาเสียบครั้งแรกนะเนี่ยแถบเนี้ยแตกเยอะแล้วทุกคนสูงนะมันนะเดี๋ยวลุงน้อยถ่ายดูเนี่ย สูงนะซ่อมได้แล้ว เนี่ย ลุงน้อยก็จะหาซ่อมตรงไหนที่เขาไม่นั่นนะตอนนี้ก็กำลังหลดหยดน้ำอยู่ก็เดี๋ยวลุงน้อยก็จะหยดสักพักนะ ให้ดินเขานิ่มมีความชื้นลุงน้อยได้เสียบง่ายๆนะ เนี่ยโอ้โหก้อนใหญ่มากเลยทุกคนเนี่ย คนขับกับคนเดิมนะรถรถกระเจ้าเดิม ลากหลังดีทุกคนเนี่ยเรียบดีไวดี ดีกว่าดันหน้าถ้าดันหน้าต้องงานแบบ งานแคบๆไปเนาะ ดันหน้าดีนี่นะน้ำหยดนะทุกคนสวยมากเลย นี่ลุงน้อยให้น้ำอยู่เนี่ยให้ถึงนี่แล้วเนี่ย อากาศก็เริ่มเย็นนิดๆแล้วนะแถวบ้านลุงน้อยอ่ะ สวยมากทุกคนเนี่ยถ้ามองเห็นนะ แต่ทีนี้ว่าย้อนย้อนแสงไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะมองเห็นอย่างลุงน้อยมองเห็นหรือเปล่านะ ถ้ามองเห็นจะสวยมากเลยเห็นน้ำเขานะเขาจะหยดติ๊ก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 ละมองอ่ะ แต่ทีนี้ว่าเขาย้อนแสง เนี่ยก็เริ่มนะเริ่มจะออกเรียบๆแล้วเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีก็ตอนสายๆหน่อยนะลุงน้อยก็เพิ่งมาถึงตั้งเครื่องเมื่อกี้นะ รถก็ตามหลังมาเลย ส่วนแปลงนี้ก็ลุงน้อยก็ ยังไม่ได้บอกราคานะก็ได้ไปก็ราคาดีแต่มัน เนินๆน่ะเนินๆไม่มันจะหัวน้อย จะไม่ค่อยได้มันแปลงเนี้ยนะ ได้ไป ไม่ถึงห้าสิบตันนะเนี่ยแปลงเนี้ยแปลงที่ลุงน้อยยืนเนี่ย แต่ราคาได้ ราคาดี วัดแป้งนะของลุงน้อยสองพันหก สองพันเจ็ดได้วัดแป้ง เอ่อแป้งสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแป้งสามสิบก็จะได้ แป้งสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้สองพันเก้า ตอนนี้นะ แล้วอีกร้านเขาว่าเห็นคนขุดมันนะครับพูดว่าสามพันห้าสิบบาทนะอีกอีกแบงอีกอีกร้านนึงอีกร้านนึง นี่นะ คนขับเขาเข้าใจเขานั่งบนรถเขาจะมองเห็นเลยนะว่าตรงไหนสูงไหนต่ำนะคุณลุงน้อยยืนนี่ก็สูง แล้วไปต่ำนู้นช่วงแอ่ง ทุกคนเนี่ยมาก่อนนี้แล้วลุงน้อยชักกล้องลงไปป่าอ้อยเนี่ยนะ ขุดมานี่มันได้ไป ไล่แล้วไม่ถึงตันนั่นนะทุกคนประมาณไร่ละตันหรืออะไรเนี่ยชักล่องลงนะ คือว่าหัวเป็นฝอยหัวน้อยๆหัวเท่านิ้วโป้มือ ลุงน้อยก็ใส่ปุ๋ยบนบัตรอย่างดีนะฝนตกมาคือว่าเขาไหลทิ้งไหลทิ้งลงเลยเขาไม่มีน้ำกัก ไปเลยนะ ลุงน้อย ทำอยู่อย่างนั้นสัก สองปีสามปีนะลุงน้อยช่วงนั้นเสียบหน้าฝนเอานะเลยไม่ไม่ไหว ไม่ไหวเลยลุงน้อยก็ ดูใน YouTube นะเห็นเขาทำน้ำหยดกันก็ลองชวนภรรยา บ่อลุงน้อยมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้ใช้นะเจาะไว้นานแล้ว ไม่ได้ใช้ ก็เลยชวนภรรยา โทรไปหาช่างหนูพิจิตรนะ ซื้อปั๊ม ลองปั๊มเสี่ยงดวงว่าจะออกไหม ตอนแรกก็จะยอยยอยก็ต้องเอาแมคโครขุดแล้วเอาวงลงนะวงใส่เอาปั๊มอยู่ล่าง เพราะว่ายุ่งยากตอนดึงนะ ต้องโยกต้องอะไร เลยว่าเราทำระบบน้ำหยดเดี๋ยวลองเอาปั๊มช่างหนูมา ไม่ผิดหวังนะทุกคนแน่นอนเลยถ้าทำระบบน้ำหยดนะ ปั๊มช่างหนูเมืองพิจิตรแน่นอนเลย เราไม่ต้องเสียเวลา มัวเสียเวลาโยกมัวอะไรนะเราใช้พานเกาะปั๊บดึงขึ้นเลย ก็มีหลายราคา ไม่ดีนะมีปัญหาอะไรโทรไปนี่ ไม่กี่วันเดี๋ยวช่างนัดช่างมาเลยช่างจะมาเปลี่ยนบางทีซินรั่วของน้อยก็ซินรั่วกันนั้นนะ ช่างก็แวะมาเปลี่ยนให้ เดี๋ยวลุงน้อยก็ว่าจะลงแขกดำไว้มั่งนะ นี่ภรรยาเขาก็ว่าเขาอยากได้แบมเยอะๆ แบมก็ไม่ทิ้งเขาเนาะ ลุงน้อยก็ว่าจะขยายแขกดำไว้สักเพิ่มขึ้นสักนิดนึง จะ แถบนี้สักไร่แถบนู้นสักไร่ลองดูทุกคน ตอนแรกก็จะเอา ให้หมดล็อกนี้เลยที่ภรรยาเขาว่า ก็กลัวไม่ได้ไม่ดีพูดง่ายเนาะ ก็ให้ลองลองดูไปก่อน แต่ต้นเยอะแล้วลุงน้อยต้นไว้นะ ดีนะก็รถใหญ่เงี้ย รถใหญ่ยังจะไม่ไหวนะ เนี่ยอย่างเงี้ยแอ่งในนารถไถนะทุกคนนะเงี้ยแอ่งเลยเป็นแอ่งฝนตกมาน้ำขังลุงน้อยกะเน่าเนี่ยแอ่งเนี้ย ไม่เน่านะทุกคนเพราะที่ลุงน้อยเป็นที่ไร่ตกมาไม่กี่วันนะขังไม่กี่วัน สองวันสามวันแห้งสองวันสามวันแห้งงั้นนะนะ ฝนดีปลายปีช่วงมันหัวใหญ่ลุงน้อยโอ้โหกะเน่าแล้ว เนี่ยนะแอ่งหมดเลยเนี่ยเนี่ยคนขับเขาก็ใจนะคนขับ เขาเห็นไงเนินไงแอ่งเขาก็จะลากลงลากลงมาให้ เกรดดีคนขับคนนี้นะตั้งแต่ปีแล้วแล้วไม่ต้องบอกอะไรเลยเกรด เรียบสวยแล้ว เดี๋ยวทุกคนเห็น ปีแล้วลุงน้อยเห็นนะเขาเกรดแบบใหญ่มากลุงน้อยเกรด ฝั่งนี้นะทีละสิบไร่อ่ะทีละครึ่งอ่ะเกรดโหสวยมาก นี่ก็สนามฟุตบอลใหญ่ๆ ลุงน้อยบอกโหน่าจัดงานมีคอนเสิร์ตอะไรใหญ่ๆ แบบเรียบมากแล้วเรียบ เรียบสวยเลยอะไม่ขรุขระเลยอะ มีนะมันหลงก็มีนะคนเก็บ หัวมันเขาก็บางทีเก็บไม่ค่อยเอี่ยมนะเนี่ย หัวใหญ่ใหญ่หลงอยู่ เป็นแขก เนี่ยตัวนะจะเป็นแขกดำอะ หัวมันหลงลุงน้อยเห็นสองสามหัวแล้ว ก็ดินเริ่มป่นก็เริ่มลากง่ายนะตัวนั้นนะเนี่ยเพราะงั้นนะดินเริ่มป่นแล้วนะ เริ่มลากง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะ ตรงนี้สูงนะทุกคนเขาดึงลงดึงลง ครับเดี๋ยวลุงน้อยเดินไปดูน้ำก่อนนะยังไม่ได้ดูน้ำเลยเห็นน้ำหยดอยู่ว่าน้ำเขารั่วอะไรไงสายร่วงหรือเปล่านะ นี่นะทุกคนเรียบแล้วนะ เสร็จนะแถบนี้ทุกคนนะ กว้างมากเลย น่าจัดคอนเสิร์ต นี่นะ ข้ามไปอีกแถบแล้ว ลุงน้อยก็เอาพอพอได้นะ โหเรียบเยอะเลย ตอนแรกช่วงหน้านี่ก็สูงนะ สูงข้างกลางสูงข้างริมแล้วก็เป็นบ่อ ไม่ได้เลยทุกคน เรียบขึ้นเยอะเลย ลุงน้อยก็มามา ซ่อมอย่างนี้ต่อนะลุงน้อย ซ่อมเสร็จไปหน้าแล้ว เดี๋ยวมาซ่อมอย่างนี้นี่หน้า ไม่รู้อะไรดังนะทุกคนดังดังงิ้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 ง คนแปลงนี้เขาปั่นเอานะ ใช้รถใหญ่อะใส่โรตารี่ปั่นเอา เขาไม่ได้ไถผานเจ็ดนะ ลุงน้อยขับมือเดียวเนี่ย โน่นนะทุกคนไปโน่นแล้วเดี๋ยวลุงน้อยจะไปถ่ายดูอีกที เดี๋ยวลุงน้อยค่อยๆซ่อมมันสักพักก่อน ยังหอบพอๆเลยนะแมกนัมอ่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเลยนะเสร็จสองแถบเลยแถบหน้าแถบหน้าลุงน้อยไม่มีเวลาไปถ่ายนะ ไปธุระเพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาถึงก็ก็เข้ามาวิ่งเก็บอย่างนี้นะเก็บรถถนนให้แล้วเรียบแล้ว ก็เสร็จพอดีเลยนี่ รถก็กำลังจะกลับนะ เสร็จ ลุงน้อยก็มาถ่ายได้ตอนรถจะกลับพอดีนะผานี่ก็บิดใบเลยนะทุกคนนะใบใหญ่มากเลยอันนี้ก็เป็นช่วงล่างของสิบล้อนะเนี่ย ดีทุกคนเนี่ยโหเรียบเรียบสวยแล้วเนี่ยถูกใจลุงน้อยเลย ก็หมดไปก็ประมาณหก หกชั่วโมงหกชั่วโมงครึ่งนะทุกคนนะ ช่วงหน้าก็เสร็จแล้วนะ ช่วงหน้าก็เรียบโอ้โหเรียบเยอะเลยทุกคนเนี่ยช่วงหน้าก็สวยสวยมากเลย กว้างนะ ดีจังเลย คุ้มเลยทุกคนเนี่ย ดีกว่า เกรดหน้าเยอะเลย นะเดี๋ยวลุงน้อยพาไปดูล็อกหน้าเดินตามรถไปพอดีนะ ล็อกหน้าก็สวยแล้วเรียบ เดี๋ยวลุงน้อยก็จะหารถไถมาเกียมไถแล้วก็ชักล่องนะ นี่นะลากแล้วสวยสวยมากเลยล็อกหน้า ลุงน้อยก็ลากปีเอาปีละหน่อยเอานะเนี่ย เดี๋ยวก็ปีหน้า มีทุนแล้วก็ลากใหม่เอาปีละหน่อยปีละหน่อยเอา เนี่ยนะเรียบเยอะเลยต้นนะ สวยเลย อย่างนู้นเลย ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่เลยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ